เพราะนั้น เราเนี่ย วันนี้เราเจอพุทธวจนะ ใครไม่สนใจไม่ต้องไปกังวล อย่าไปสนใจสังคมเขายังไม่ทำกันเลย แล้วฉันจะทำคนเดียวได้ยังไงแล้วสังคมมาตกนรกแทนเราไหมล่ะ นรกเราตกเองนะ ใช่ไหม โยมไปรอสังคมเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ทันตายก่อนเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยทำความดีได้ทำเลย ละความชั่วได้รีบละเลย เพราะว่า สามคติข้างล่างกำลังรอเราอยู่เท่ากับดินมหาปฐพีใช่ไหม เนี่ย เคล็ดลับก่อนจะเลิก ถ้าใคร หรือญาติสาโลหิตของผู้ใด ยังไม่เอาเลยธรรมะเนี่ยแล้วดูท่าแล้วจะยากเหลือเกิน ชีวิตนี้คงไม่เอาแน่หรือมันเมามาทั้งชีวิตเนี่ย หรือแก่ละใกล้ตายละสงสัยจะบอกยากสอนยาก รอตอนตายนิดหนึ่ง ก่อนใกล้จะตายนะเปิดคำพุทธเจ้าให้เขาฟังเปิดพุทธวจนะให้เขาฟัง และจะได้อานิสงส์ตามที่พุทธเจ้าตรัสไว้6ประการ และผลจะออกมาที่ผิวพรรณของศพผู้ตาย อินทรีย์จะผ่องใสหรือผิวพรรณจะผ่องใส ทดลองเลยเอาไปทดลองกับญาติสาโลหิตได้เลย ใครมีญาติกำลังอยู่ ICU กำลังหมอบอกตายแน่เนี่ยเปิดให้เขาฟัง แล้วดูว่าศพจะมี อาการผิวพรรณผ่องใสแบบนี้ไหม เรา เก็บภาพที่ แต่ละจังหวัดเนี่ยที่ฟังแล้วเอาไปทดลองเนี่ยส่งมา แล้วก็มาบอกที่ศาลาไม้บ้างส่งมาให้บ้าง บอกภคุณะ อานิสงส์6ประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต จะแบ่งเป็น2กลุ่มเนี่ยละสังโยชน์5ได้กับไม่ได้ อย่างละ3อานิสงส์รวมแล้วเป็น6ประการ3 3เหมือนกัน ผู้ที่ละสังโยชน์5ไม่ได้จะละได้ผู้ที่ละสังโยชน์5ได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ ข้อหนึ่งคืออะไร ได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เขาเนี่ย สังโยชน์5ที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น ข้อที่สองเขาไม่ได้เห็นตถาคต แต่เขาได้เห็นสาวกของตถาคต สาวกของตถาคตแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเนี่ยจนกระทั่งถึงบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเนี่ย มันคือนิยามศัพท์ของคำว่าอะไร สุคตวินโยระเบียบวินัยแห่งถ้อยคำของตถาคต เอาคำตถาคตมาประกาศมาบอกให้เขาได้ยินได้ฟัง ข้อที่สาม ไม่ได้เห็นตถาคตไม่ได้เห็นสาวกของตถาคต แต่ตัวเขาเนี่ย ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควร กาละอันควรนั้นพระพุทธเจ้าล็อกไว้ทั้ง6ข้อคือมรณกาเลในเวลาใกล้ตายในเวลาใกล้ตายในเวลาใกล้ตายทั้ง6ข้อ นั้น ในกาละอันควรของการใคร่ครวญเนื้อธรรมอันนี้คือช่วงเวลาใกล้ตายนั่นเอง นั้นตรงนี้ก็เป็นสัจจะความจริงอีกอย่างที่ศาสดาของเราทรงบัญญัติเอาไว้ ไปศึกษากันให้มากคำศาสดาเราเอง ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูล 2,000 กว่าปี ใช้จากพระไตรปิฎกฉบับหลวงหรือฉบับภาษาไทย ส่วนฉบับหลวงฉบับภาษาไทยใช้จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ที่ถูกทำในสมัยรัชกาลที่ 5 ฉบับสยามรัฐใช้จากสมัยรัชกาลที่ 1 คือใบลานอักษรขอมเมื่อปี 2331 ข้อมูลเดียวกันทั้งหมด เพียงแต่เปลี่ยนอักขระจากอักขระขอมมาเป็นอักขระสยาม จากอักขระสยามมาเป็นภาษาไทยปัจจุบัน แล้วดึงมาเฉพาะพุทธวจนะ เอามารวบรวมให้ เป็นหมวดธรรมต่างๆด้านท้ายเล่มจะมีไทม์ไลน์ไว้ให้ ว่าพระไตรปิฎกทุกสำนักเอามาจากไหน จากสยามรัฐสยามรัฐเอามาจากไหนใบลานอักษรขอม ใบลานอักษรขอมสมัยร.1ยังอยู่ในปัจจุบันที่หอมณฑลธรรมที่วัดพระแก้ว และประเทศในแถบสุวรรณภูมิประวัติศาสตร์ในโลกนี้ บันทึกไว้เอามาจากไหน จากยุคพระเจ้าโศกมหาราช ที่อินเดีย กระจายคำสอนพุทธเจ้าไป9ตำแหน่งทั่วโลก ดังนั้นข้อมูลนี้คือข้อมูล 2,000 กว่าปีที่มีที่มาที่ไป อย่างชัดเจน นะ ไม่ต้องไป อธิบายอะไรใหม่ ดึงมาเลยนะจัดระเบียบข้อมูลให้เรียบร้อยจัดหมวดหมู่ทำให้เรียบร้อยแล้วเราก็คือเข้าไปศึกษาเท่านั้น เราก็จะได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติเอาไว้ ก็คิดว่า เหตุแห่งการสำเร็จสมปรารถนา ความเจริญในชีวิตเราทั้งทางโลกทางธรรมจะเป็นอย่างไร พวกเราก็คงจะได้ รับข้อมูลกันอย่างบริบูรณ์พอสมควรนะถ้าจะเติมเต็ม ก็ไปศึกษาค้นคว้าเอาด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่เราก็จะบรรลุธรรมได้รวดเร็วขึ้นได้ไวขึ้น นะ